มาเบิ่งกันค่ะพี่น้องว่างัวอายุ 6 เดือนแล้ว ลองไปลูบเบิ่งท้องเพิ่น ลูกเพิ่นจะมีปฏิกิริยาบ่ ลูกในท้องเพิ่นนะคะพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลย แรกๆ เราต้องทำความคุ้นเคยก่อนนะคะ เพราะว่าเพิ่นก็ย้านเฮามาเฮ็ดหยังเพิ่นนะคะพี่น้อง นี่ ถ้ายามมื้อเช้าเพิ่นกินอาหารนี่คือถ้างัวมันท้องแก่แล้วลูกเพิ่นเนี่ยจะเป็นปั่นเป็นปั่น ถ้าท้องแก่แฮงก็คือจะเป็นคูขึ้นให้เห็นเลยนะคะพี่น้อง คูอุดรูดเลย อันนี้ยังบ่ทันได้เห็นปานใดค่ะพี่น้อง กำลัง 6 เดือน แม่นี่สมไปปลายเดือนมีนาค่ะ มีนา เมษา พฤษภา กรกฎา สิงหา กันยา 5 เดือน 5 เดือนจะเข้า 6 เดือน เชื่องเลยล่ะค่ะแม่นี่ แม่ถุงเงิน เนี่ย ลูกเพิ่นก็จะอยู่ต่ำ เดี๋ยวเราไปเบิ่งน้องเมษาเนาะพี่น้องเนาะ น้องเมษาจะท้องแก่กว่าแม่ถุงเงินแน่นะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งน้องเมษากันก่อนเนาะ มันย้อนแสงแน่จักหน่อยค่ะพี่น้อง แม่นี่เพิ่นค่อนข้างขี้ระแวงแน่นะคะพี่น้อง โดยนิสัยของเพิ่นเนาะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆ ลองไปสัมผัสเพิ่นเบิ่งนะคะ แน่ กินหญ้าไปลูก กินหญ้าไป ยังบ่ได้เฮ็ดหยังดอก ลูบให้ซื่อๆ ลูบให้ซื่อๆ ลูกตื่นละยัง หลังเปเลดเปดเลยพี่น้อง หลังเปเลดเปดเลยแม่นบอกเมษา ยิ่งช่วงเพิ่นท้องแก่นี่เราต้องสัมผัสเพิ่นดูๆค่ะถ้างัวเฮาเคยแคะเคย ที่ระแวงวอกแวกนะคะพี่น้อง เพราะว่าถ้าเพิ่น คลอดลูกก็คือเฮามีโอกาสที่ถ้าเพิ่นออกยาเฮาก็ต้องมีโอกาสได้ เพราะว่าจะหาให้ลูกเพิ่นกินนมหรือว่า ช่วยทำคลอดจังซี่แหมค่ะพี่น้อง แหม มักให้ลูบคอเพิ่นนี่ แต่ว่าถ้าลูบโตเหมือนกับว่า มาสัมผัสลูกเพิ่นแล้วลูกเพิ่นดิ้นเพิ่นก็จะ ระแวงแน่ แต่ยังบ่ทันได้เห็นชัดเจนปานใดนะคะการเคลื่อนไหว ของลูกในท้องเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าบางมื้อก็เห็นอยู่เด้อพี่น้อง เห็นเป็นคู่อูดหลูดอยู่ นี่ปั่นอยู่ข้างล่าง นี่บ่ได้เฮ็ดหยังดอก อาสิ ระแวงหลาย โอ้ยพูดอะ มือ ไผสิได้เฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้ ฮะ ได้เฮ็ดหยังเลย ฐานนมก็เริ่มมีแล้วค่ะพี่น้อง นี่เป็นงัวแม่สาวเนาะท้องแรกในส่วนของ น้องเมษาส่วนแม่เพิ่นน่ะกะ ท้องเพิ่นก็จะใหญ่กว่าอยู่แล้วนะคะอันนี้เป็นแม่สาวเนาะ นี่ สำหรับน้องเมษาเพิ่นขี้ระแวงย้อนหยังคลิปที่แล้วเฮาได้พาพี่น้องมาเบิ่งแล้วเนาะเบิ่งขนตาเพิ่นนี่ ขนตางอกขนตาขาวข้างหนึงค่ะพี่น้องแต่ว่าก็บ่ได้หลาย เฮาต้องสัมผัสเพิ่นดูๆนะคะ อ้ายแมงวันจอนับตัง แมงวันจอตา โอ้ยแดดแจ้แดดแจ่มเลยมื้อนี้ ออกคอกได้เดี๋ยวกินหญ้าแล้วก็จะพา เอาไปปล่อยแปลงนะคะพี่น้องนี่ แม่ถุงเงิน ย้อนแสงแหน่จักหน่อยค่ะพี่น้องบรรยากาศยามมื้อเช้าพามาเบิ่งงัว สองโตวที่กำลังตั้งท้องอยู่เนาะน้องเมษานี่เพิ่น ผสมวันที่6กุมภานะคะ6กุมภามีนาเมษาพฤษภากรกฎาสิงหากันยา6เดือน6เดือนเต็มจะเข้า7เดือนแล้วค่ะพี่น้องนี่ เนี่ย ปลายปีนั่นล่ะค่ะ กำหนดคลอดของเพิ่นเนาะ สำหรับแม่ถุงเงินก็ต้นปีหน้า เบิ่งบางจุดนี่ แมงดูดเลือดพวกโตเหลือบนะคะพี่น้อง เห็นบ่ พอมันกัดแล้วนี่ก็คือมันดูดเลือดแล้ว ไอ้ตรงบริเวณน่ะมันก็จะเป็นตุ่มเป็นจุดนะคะ แมงดูดเลือดพวกโตเหลือบนี่ก็หลายค่ะพี่น้อง เอาออกไปปล่อยแปลงก็ได้ เบิ่งติละ คอยืดคอยาวไปแย่งกินของน้อง ของเจ้าของก็คือบ่กิน หืม ฮะ โตได้กินก็ได้กิน เบิ่ง แม่ก็คอยืดคอยาวกับปานนั้น โอ้ย จักสิเอาไปทางใด นี่ล่ะค่ะพี่น้อง อีกสาเหตุหนึ่งเฮ็ดให้งัวที่เลี้ยงในคอกเดียวกัน ถ้าปล่อยให้เพิ่นเชื่อมต่อกันนี่ โตอ้วนก็อ้วน โตจ่อยก็จ่อย เพราะฉะนั้นก็คือเฮาต้องผูกแม่เพิ่นไว้ ถ้าสมมุติว่าเฮาเฮ็ดคอกเชื่อมต่อกันนะคะ ตัวใดที่บ่ได้กั้นก็คือผูกช่วงที่เฮาเอาหญ้าให้เพิ่นเนาะ พอเพิ่นกินหญ้าแล้วเฮาก็จั่งปล่อยนะคะ เห็นบ่ ของเฮาเนี่ยคือด้านหลังเฮาจะให้มันเชื่อมต่อกันในส่วนของแม่กับลูก แต่ว่าแม่เพิ่นก็คอยืดคอยาวแล้วค่ะ เฮาต้อง เพิ่นกินใกล้ๆหมดเนี่ย เพิ่นจะฟ้าวมากินของลูกนะคะ ลูกก็จะได้กินน้อย ลูกกินบ่ทันว่าซั่นซะค่ะพี่น้อง ตัวนี้เป็นหญ้าค่อมเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวคลิปหน้าเฮาจะมาเว้าสู่ฟังนะคะ ว่าหญ้าค่อมนี่สามารถให้งัวกินได้บ่ นี่ก็เห็นอยู่ เฮาเอามาให้กินเนาะ เดี๋ยวจะเว้าเรื่องหญ้าค่อมให้ฟังนะคะ กับงัว การที่จะเอามาให้งัวกินนะคะ สำหรับคลิปนี้เฮากะพาพี่น้องมาเบิ่งในจุดงัวที่กำลังตั้งท้องเนาะ มาเบิ่งท้องของเพิ่นว่าปฏิกิริยาลูกเพิ่นในท้อง เฮาสัมผัสแล้ว เห็นชัดเจนหรือยังนะคะ ถ้าเป็นช่วงเช้าอีหลีตอนเพิ่นนอนน่ะก็จะเห็น เบิ่งติล่ะค่ะพี่น้อง นั่นติล่ะ ถ้าบ่ได้ผูกไว้ แม่เพิ่นก็จะมาแย่งกินของลูกบัดนี้ เบิ่ง แย่งกินของลูกบัดนี้ ลูกก็จะโตน้อยก็จะน้อย แม่ใหญ่ก็จะใหญ่ แล้วแม่ถุงเงินนี่คือเพิ่นจะกินมูมมามแน่นะคะ นั่นค่ะ หลังเปเลดเปดทั้งสามโตเลยค่ะพี่น้อง เฮาเลี้ยงไว้เป็นแม่พันธุ์เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เข้ามาเบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องตรีฮักเกษตร เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปของเฮาแหน่เด้อพี่น้องเด้อ แดดมันส่องมันจะบ่ค่อยเห็นแหน่ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ